สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยหิวข้าวครับผมขากลับ เจอร้านนี้ครับผมข้างทางครับก็เลย โอ้ย ต้องมาลองชิมครับผม วันนี้กินก๋วยจั๊บนะครับ นี่ครับสั่งเป็นเส้นรวมนะครับ เส้นหมี่กับเส้น ใหญ่นะครับ รวมกัน ทำเบอร์เลอร์อีกแล้วพี่น้อง เปิดนานยังไหมคะเนี่ย
นานแล้วค่ะ
อ๋อเปิดนานแล้วครับอันนี้ของป้านีนะครับ โอ้โห ครับผม โอ้ย เจออีกแล้วเครื่องแน่นๆครับผม พริก น้ำตาล น้ำปลานะครับ ตามด้วยน้ำส้มครับผม
เติม เติมแบบดีน่าจัง <laughs>
นี่ไปตัดหญ้ามาเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแล้ว
แต่หิว
หิว
โอเคจัดไป อันนี้ของป้านีเส้นรวมนะครับเส้นใหญ่กับ เส้นหมี่ผสมกันครับผม น่ากินแท้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นของลุงแอ๊กครับผมเส้นใหญ่นะครับ น่องไก่โอ้ย เลือดก้อนโตๆครับผมเครื่องแน่นๆครับ มีถั่วงอกให้ด้วยนะครับ นี่ครับของลุงแอ๊กครับมันต้องเผ็ดจัดจ้านหน่อยครับผม แล้วแต่ความชอบนะครับใส่ลงไปพริกป่นครับผม ตามด้วยน้ำส้มลงไปครับผม ส้ม2 ช้อนน้อยๆใส่ลงไป น้ำปลาเล็กน้อยครับผม น้ำตาลสักหน่อยครับก๋วยจั๊บนี่ต้องเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยครับ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่ลุงแอ๊กไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เครื่องแน่นๆพี่น้อง มาเถอะครับเด้อเป็นจะแซ่บหลาย สีสันพี่น้อง ก๋วยจั๊บหมูผสมไก่ครับ อันนี้เส้นใหญ่ เส้นก๋วยจั๊บ บ้า มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันครับผมเป็นตาแซ่บหลาย โอ้ยเครื่องแน่นขนาดครับผม ว้าว ใส่ถั่วงอกลงไปครับ ลุงแอ๊กชอบกินผักอยู่แล้วครับผม คนครับผม แต่ลุงแอ๊กไม่ชอบกินไก่นะครับ คือก็กินได้ครับ แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เดี๋ยวยกไก่ให้ป้านีแล้วกันครับผม รักเมียครับผม รักเมียให้เมียกินกระดูกไก่ครับ <laughs> วันนี้ตัดหญ้ามาเหนื่อยๆครับผม ก็แวะมา กินข้าวกิน ชิมพี่น้อง แซ่บคือเก่า กากหมูด้วยพี่น้อง ตับ โอ้วันนี้เหนื่อยมากครับ ตัดหญ้า พื้นที่ไม่เยอะนะครับ แต่ว่า มันรกครับผม แล้วก็กระถางต้นไม้มันเยอะ ต้องขนย้ายกระถางต้นไม้ด้วย นี่ครับ ลุงแอ๊กก็ไปตัดหญ้านะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้วันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่มีหญ้าตัดก็ทำออเดอร์ ปักเกลือทำกับข้าวนะครับ แกงหอย แกงหน่อไม้ทำทุกอย่างนะครับ วันปกติจันทร์ถึงศุกร์ก็ไปขายยำครับ อาชีพหลัก
แซ่บแซ่บ
หิวแย่แล้วมั้ง
หิว
เหนื่อยไหมวันนี้
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยแน่นะ <laughs> เหนื่อยก็ต้องทำครับผม โอ้แซ่บมากพี่น้อง ยามาเหนื่อยๆหิวด้วยครับผม หิวครับ ไม่น่าจะอิ่ม เดี๋ยวต่อข้าวครับ เดี๋ยวสั่งข้าวผัดกะเพรา จานนึง แต่จะกินกับป้านีคนละครึ่ง เพราะว่ากินไม่หมดหรอก ตาข้าวกะเพราหมูจาน ครับผม
จานเดียวนะ
อาจารย์เดี๋ยวมาแบ่งกันกินเดี๋ยวมันกินไม่หมด ระหว่างรอข้าวผัดกะเพราครับ ก๋วยจั๊บก็อร่อยครับผมนี่ราคาก็มีครับบอกเรียบร้อยนะครับ รอข้าวกะเพราครับจานหนึ่งเดี๋ยวแบ่งกันกินกับป้านีครับ อร่อยครับผมใช้ได้ร้านนี้ครับผม ครับดูไหมครับผัดสูตรกะเพราไฟไหม้กระทะแล้วนะครับนี่นะครับของหอม <laughs> นี่ครับสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
กระทะไม่ไหม้อร่อย
นี่แหละกระทะไม่ไหม้อร่อย หอมครับผมใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ โอ้โหหอมจริงๆครับน่ากินมากครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ตักลงจานนะครับ โหอร่อยครับผมแวะมาอุดหนุนได้นะครับเส้นบึงพระครับผมทางไปบึงพระครับ ถ้าขาเข้าเมืองก็อยู่ขวามือนะพี่ สุดยอดครับผม ไปเสิร์ฟเลย มาแล้วจ้ามณีอ้าวจัดไป
แบบ
โอ้โหอีกจาน เดี๋ยวจะแบ่งกันกินเนาะ ไม่ไหวแล้วเพราะก๋วยจั๊บคนละชามไปแล้วครับผม สุดยอดจริงๆครับผมกะเพราหมูหมักนะครับ อ้าวใส่พริกน้ำปลาลงไปครับผม หิวเหรอ <laughs> ตัดยามาครับผมเหนื่อย
หิว
เหนื่อยแล้วก็ต้องกินให้อิ่มนะครับโอ้โห ปนีจัดก่อนเลย น่ากินครับผม
ร้อน
ปนีกินก่อนเลยครับผม เป็นไงรสชาติ
อร่อย
อร่อย เมนูง่ายๆนะครับแต่มันอร่อยครับผมชอบกินผัดกะเพราก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บครับผม ลุงแอ๊กลองบ้างครับผม ร้อนๆเลย จะแซ่บหลายพี่น้อง อร่อย อร่อยมากครับผม นี่เลย ยอด อ๋อฮะพี่น้อง คำใหญ่ๆครับผม โอ้ย กินคำใหญ่หลายเดี๋ยวมันสีดาวะกินบ่มีมารยาทขอโทษขออภัยนะครับเด้อหิวข้าว
ไปไหนคะ
สะใจอร่อย เผ็ดแซ่บร้อนอร่อย เหนื่อยด้วยหิวด้วยครับผมสุดยอด นี่ปานีอิ่มแล้วนะครับแต่ลุงแอ๊กยังไม่อิ่มครับผม ลุงแอ๊กเป็นโรคกระเพาะนะครับ
ของป้า
ของข้ากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม แซ่บเลย กะเพราบ้านๆ เกลี้ยง ก๋วยจั๊บก็เกลี้ยงครับผม แต่มีปัญหาตรงนี้ครับกินแล้วไม่มีเงินจ่ายทำไงเนาะทีนี้ เดี๋ยวเอางี้แล้วกัน เราจะไปหาเจ้าของร้านนะครับ <laughs> แรกไม่มีเงินจ่ายเลย <laughs> จึงไม่ได้เงิน ที่เท่าไหร่ครับ ก๋วยจั๊บ2 130 130 บาทเป็นจังไงบ่มีเงินจ่ายบาท <laughs> เอางี้พี่ผมไม่มีเงินจ่ายพี่พนมมือขึ้นได้ไหม ผมจะให้สินให้พรพี่ไม่ต้องจ่าย <laughs> พนมมือขึ้น <laughs> หยอกหยอกครับผม โอ้ยครับ130 บาทครับก๋วยจั๊บ2ถ้วยข้าวผัดกะเพราจานเบลอ1จาน130โอ้โหอร่อยมากครับผม
หยอดกันปะเนี่ย
ผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับนี่ครับเส้นทางไปบึงพระนะครับ พิษณุโลกครับผม แต่ถ้าเข้าเมืองไปนี้ อันนี้ถ้าเข้าเมืองนะครับก็จะอยู่ขวามือแต่ถ้าไปทางนู้นนะครับไปบึงพระนะครับ ลุงไปตัดหญ้ามาทางนู้นครับผมนี่ครับปูใจกับแม่ยานางนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณ ทุกการติดตามรับชมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงแอ๊กพาแซ่บด้วยนะครับ นี่ครับป้ายร้านนะครับโอนกับหัวกับหางพี่น้อง ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ